สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้ไข่ลูกนะคะ นี่ค่ะ ไข่ฮ้างฮังนะคะ หรือว่าไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะคะ ใครที่อยากกินเนาะช่องพี่แพท กินกับแพทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันค่ะ มาค่ะทุกคนอันนี้คืออันที่หนูปอกไว้แล้วนะคะ บางคนก็ไม่กินไข่ด้าน ไข่ด้านก็คือตัวสีขาวๆนะคะ เหมยนี่แหละไม่กินไข่ด้านนะคะ ไข่ด้านมันก็จะแบบเหนียวๆอ่ะพี่น้อง มันกินยางอะเนาะ แต่บางคนก็ชอบนะคะ นี่ กินกับน้ำจิ้ม สั่งมาในกล่องในลังนะคะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้เลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับผักแพรว แซ่บอ่ะพี่น้อง เข้ากัน แล้วแกะให้พี่น้องดูเลย แกะให้ทุกคนดู นี่ค่ะพี่น้อง ต้มใส่สมุนไพรหอมๆเลยจ้า น้ำมันนัวมากทุกคน แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ไข่ หน่วยงามๆเลยจ้ะ ลูกแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อุ๊ย อันนี้ไข่ด้านอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่คือไข่ด้าน เอาออก ปาดคือลูกใหญ่เท่าไหร่ <laughs> ตัวอ่อนระยะที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่สำหรับใครที่แบบ มาแล้วนะคะ แบบนี้เลย นัว กระเทียมโทนเหมยจ้ะ เป็นน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ น้ำจิ้มที่ให้มาเลย ล้างแล้วแหละ เอายางรัดไว้ นี่ราดไปเลยพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ อร่อย ก็ไม่ให้แกะแบบเสียเวลาเนาะ แกะไปแล้ว ลมแรงนะจ๊ะวันนี้ สุรินทร์ลมแรงมาก แซ่บนำกันด้วยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก หนึ่งฟองก็จะได้กินประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะ คำหนึ่ง คำตาสวดนี่เลย คำละหน่วยไปเลยเนาะพี่น้อง ข้างนอกได้ยินแต่เสียงลมนะคะ ลมแรง คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง มันอิ่มจริงนะคะ กินไข่เนาะ กินผักแกล้มไข่ ไม่ใช่กินไข่แกล้มผัก